ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับแฟนคลับทุกท่าน ก็ไม่มีอะไรครับ วันนี้มา present ตัวนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ คงไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าเขาแก้งานมาเรียบร้อยนะครับ ขัดทุกสิ่งอย่างมาเรียบร้อย แล้วก็รูนี้ เป็นรูที่ทะลุนะครับ ตัวนี้นะครับ ทะลุ นี่นะครับ คือแปลกใจอย่าง ทำไมคนรีวิวไม่ใช่พี่อ้ำ ทำไมต้องเป็นพี่หมูครับผม ไม่เข้าใจ นี่นะครับ มันทะลุได้ แล้วก็การขายโอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการพันเลยแล้วกันเนาะ เย็นแล้ว ฝนตกด้วย หนาว ส่วนเพลงนะครับก็ นี่นะครับ วิธีพันก็ง่ายๆ แกน ลวด ใส่เข้าไป มีแหวนสองวง ล็อก เรียบร้อยนะครับ พัน ความจริงก็ไม่น่าใส่แว่นนะ มองไม่เห็น นะครับ นี่ลวด ศูนย์จุดสี่ นะครับ ศูนย์จุดสี่ ใส่แว่นทำไม เปลืองลวด แล้วก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้อยู่ที่ฝีมือนะ และประเด็นเลยครับ ผมมองไม่เห็น แต่ท่านสงสัยรีวิวอะไรทำไมครับ ต้องใส่แว่นนะครับ พอดีเขาบอกความรักทำให้คนตาบอดครับ แค่นั้นนะครับ สวัสดีครับ